ฝ่ายปกครองตำรวจได้จับร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังจัดให้ลูกค้านั่งกินภายในร้านค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสลาวุฒิจิรพิทักษ์กุล นายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกเสมออยู่สำราญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์นำเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน ร่วมกับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับกุมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยุทธยา สาขาที่ ยี่สิบห้า ใกล้ถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องไปภาคใต้ ริมถนนประจวบสิริ เขตเทศบาลเมืองประจวบ เปิดจำหน่ายโดยจัดโต๊ะเก้าอี้ให้มีลูกค้านั่งรับประทานภายในร้าน มีการกระทำฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และประกาศคำสั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นายณัฐวุฒิจันแก้วปลัดอำเภอเมืองประจวบกล่าวว่า หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีร้านดังกล่าว เปิดจำหน่ายแล้วจัดบริการให้กับลูกค้านั่งรับประทานภายในร้าน หวั่นเกรงจะเกิดคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้รายงานให้นายอำเภอเมืองทราบ และหารือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สรุปแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายกับเจ้าของร้าน ซึ่งมีทั้งโทษปรับและจำคุก พร้อมควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสำหรับสาเหตุการกระทำผิดฝ่าฝืนดังกล่าว เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้ร้านอื่นๆ ที่ยินยอมปฏิบัติตามประกาศคำสั่งจังหวัด โดยให้ลูกค้าซื้อแล้วห่อกลับไปรับประทานที่บ้านไม่ได้นั่งภายในร้าน รวมถึงร้านค้าร้านอาหารที่เคยถูกจับกุมในข้อหาฝ่าฝืนก่อนหน้านี้ไม่พอใจ เกรงจะมีเรื่องร้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่เลือกปฏิบัติสำหรับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดังกล่าว ยอมรับให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ต้องเปิดจำหน่าย ให้ลูกค้าสามารถนั่งกินภายในร้านได้ เนื่องจากมีลูกน้องหลายคนเกรงว่าลูกน้องจะไม่มีงานทำขาดรายได้ ทุกคนมีภาระค่าใช้จ่ายต้องกินต้องใช้หากขายโดยซื้อห่อกลับบ้าน เกรงจะทำให้มีลูกค้าน้อยรับรายได้ไม่พอรายจ่าย